สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 26 นะคะซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องจ๋านะ ID ไลน์เดียวนะคะที่ขึ้นหน้าจอนั่นเองค่ะแล้วก็นะคะก่อนหน้านี้นะคะคือวันที่ 25 ที่ผ่านมาคุณป้าหมอได้ลงคลิปแนวทางเลขนำโชครายวันวงเล็บรอบโลกนะคะเป็นแนวทางนะให้กับพี่น้องนะใครสนใจที่จะนะคะดูแนวทางตัวเลขนะคะซึ่งมันเป็นแนวทางเท่านั้นเนี่ยนะคะก็เข้าไปรับฟังรับชมแล้วก็ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะพี่น้องจ๋านะกดแชร์ให้หน่อยนะคะ และถ้าใครต้องการที่จะนะคะบูชานะคะครูทำบุญร่วมกันก็นะคะด้วยความยินดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ตามกำลังศรัทธานะคะคุณป้าหมอทำบุญเพื่อให้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะดูว่าเรื่องของการงานกิจการจะดีนะคะพี่น้องค่ะถ้าขึ้น2ไม้เท้านั่นหมายความว่าถ้ารอข่าวในเรื่องของงานกิจการลูกค้าก็จะได้รับข่าวดีละในวันพรุ่งนี้เรื่องงานเด่นมากนะคะมีโปรเจกต์งานเข้ามีงานเข้ารัวๆนะคะโปรเจกต์งานนะที่กำลังทำอยู่ประสบความสำเร็จหรือคิดจะทำก็ทำได้เลยนะแต่พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นอาจจะเซ็งเนาะในบริวารนะคะหรือเรื่องราวเดิมๆนะคะหรือไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่รอนะคะสิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่ได้ทำแล้วได้ผลไม่ตามที่ต้องการนี่ประมาณนี้ฉะนั้นไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็จะต้อง ทำใจเนาะนะคะไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจเราทุกเรื่องหรอกนะคะพี่น้องจ๋านะเอาอย่างนั้นแต่ขึ้นไพ่ดีเนาะ The Star นั้นหมายความว่าสิ่งที่คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจทำก่อนหน้านี้มันจะประสบความสำเร็จแล้วนะทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ฉะนั้นให้เรารอไปอีกนิดหนึ่งเนาะเราก็จะได้ดั่งใจนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข2 5แล้วก็ตัวนะคะมีเลข2 4 1 7 2 4 1 7ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะขึ้น1ไม้เท้าความหมายก็คือมีโปรเจกต์งานเหมือนกันนะคะหรือเริ่มต้นงานใหม่นะคะเปิดกิจการใหม่สอบงานติดนะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมในเรื่องของการงานกิจการหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆส่วนเรื่องการเงินก็ยังคงดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเงินเข้าถึงแม้จะมีรายจ่ายก็ตามแล้วก็พี่น้องวันจันทร์ก็อย่าได้จิตตกนะคะพี่น้องค่ะอย่าคิดย้อนหลังอย่าคิดถึงความหลังนะคะเงินนั้นเข้าแน่นะคะในวันพรุ่งนี้รอเงินก้อนก็จะได้เงินเข้ามาการเงินดีขึ้นการงานเจ็บนะคะเหลือแต่ว่าปัญหาเก่าๆนั้นเราก็ต้องแก้ไขไปเมื่อย้อนกลับมานะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข16นะคะแล้วก็59 16 59ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารดีค่ะโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะในเรื่องของการ รอคอยคำตอบนะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดีค่ะพี่น้องขาเนาะขึ้นไพ่ความรักดีเยี่ยมความรักความสัมพันธ์รอคอยเงินนะคะ รอคอยในเรื่องราวต่างๆที่รอน่ะก็จะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องคะได้คำตอบทุกเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์ความอุดมสมบูรณ์นะคะดีขึ้นเยอะเลยสำหรับพี่น้องวันอังคารฉะนั้นไม่รู้จะทำนายแบบไหนนะคะไพ่ออกมาดีเยี่ยมเลย ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4916 4916ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันว่าไงคะ เอ้าเป็นไงไม่สบายหรือเปล่านะคะสุขภาพเป็นไงบ้างคะ ช่องท้องนะคะอาหารเป็นพิษไหมกรดไหลย้อนเป็นหรือเปล่าคะกำเริบหรือเปล่าภูมิแพ้นี่ว่าอย่างนั้นส่วนเรื่องเงินดีเยี่ยมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเครดิตมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะมีเงินก้อนโตๆเข้ามือพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะนะคะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเดินทางไกลออกนอกพื้นที่ไปนะคะทำกิจทำการประสานงาน ก็ยังคงมีไฟมีพลังอยู่นะคะแต่ว่าระวังในเรื่องของอารมณ์นิดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลข เป็นเลขที่บ้านก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะเป็นเลขที่บ้านก็ได้นะคะหรือเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข13แล้วก็15 13 15ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนเดินทางหรือเปล่าคะกังวลในเรื่องของการเดินทางไปไหนหรือเปล่าหรือเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวไหมนะคะ นี่นะคะแต่ว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรพี่น้องวันพุธกลางคืนก็จะแก้ไขได้นะในวันพรุ่งนี้แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพใครที่เป็นความดันไขมันโรคหัวใจมีโอกาสกำเริบเนาะและถ้าจะหุ้นส่วนก็ดูดีๆในวันพรุ่งนี้เพราะว่าขึ้น3ดาบนะในส่วนของบริวารแต่ถ้ามีดาบสมมงกุฎเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ไอ้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะเราเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์เซนส์พิเศษแรงนะคะฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้เอาตัวเองเป็นหลักกันนะคะเราก็จะแก้ไขปัญหาได้นั่นเองนะพี่น้องวันพุธกลางคืน เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข81 32 81 32ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีไม่สบายหรือเปล่าคะเขาบอกว่าควรพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะดูว่าจะไม่สบายเอานะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษเรื่องการงานเด่นกิจการดีนะคะมีโอกาสขยับขยายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องก็แล้วแต่ตำแหน่งงานนะคะดีขึ้นสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของว่า บริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้กับเราหน่อยในวันพรุ่งนี้ยังคงที่จะเคลียร์งานของตัวของเพื่อนมากกว่าของตัวเองนั่นเองนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 8แล้วก็1 5 4 8 1 5ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เดอะซันพบทางออกทางสว่างนะคะมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องขาไพ่ดีนะคะในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะยุ่งงานยุ่งมีรุงตุงนางเลยนะคะแล้วก็งานอาจจะไม่เป็นระบบระเบียบและอาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่ไม่วายที่จะวิตกกังวลครุ่นคิดหมกมุ่นนะคะในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสมองของเรานะมีความไม่แน่นอนไม่แน่ใจแต่ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีฉะนั้นแล้วอันนี้ต้องระงับความคิดของตัวเองเป็นหลักละค่ะอย่าคิดอะไรให้มันล่วงหน้าให้เยอะไปนะทิ้งในเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงบ้างนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีแค่นี้ก็จะดีแล้วนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็อาจจะเป็นเลขเกี่ยวข้องกับคนรักบริวารของเรานะคะลูกหลานของเราก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข19548 19548ค่ะขอให้เฮงๆคราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะอารมณ์ดีเป็นพิเศษอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ให้โชคดีขึ้นโชคดีในเรื่องงานโชคดีในเรื่องทรัพย์สินทุนทรัพย์โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสออกรถใหม่ได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะไพ่ออกมาค่อนข้างดีไพ่เดินทางทั้งนั้นนั่นหมายความว่ามีแปลนเดินทางหรือไม่มีแปลนเดินทางก็แล้วแต่ได้เดินทางแน่และอาจจะมาเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะและการเดินทางนั้นจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเนาะดวงเปิดจริงนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะโชคลาภมีนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข0 1 4 7 0 1 4 7ค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆจ้า สวัสดีค่ะ